ยังไง โอ้โห ไม่ได้ combo สงสัยจะเกลือซะแล้วนะฮะตอนนี้ เหลืออีก2รอบเท่านั้น EQ EQ ครั้งสุดท้าย EQ แผงเบอร์เริ่มครับรางวัลก้อนโตเด้งครับเพื่อนๆ กราบสวัสดีพลพรรคนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ channel เฮียเฟียเฮียแฟร์พารวย channel อีกแล้วเช่นเคยวัยรุ่น วันนี้เราอยู่กับเกมโปรดของเฮีย SHAOLIN SOCCER นะฮะวัยรุ่น วันนี้มาในงบทุนน้อย 1,000 บาทโอ้สัญลักษณ์ J มาแล้วฮะ2 บาท มาในงบทุนน้อยนะ 1,000 บาทเล่นในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่ม 40วันนี้มาตอนหัวค่ำกันบ้างนะวัยรุ่นเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะทำกำไรได้ไหมนะ จัดไปตอนนี้เฮียอยู่ที่ bet 10ฮะ เดี๋ยวรู้อะไรเดี๋ยวรู้จักวัยรุ่น SHAOLIN SOCCER มาแล้ว EQ 8 บาทครับผมเดี๋ยวลองหมุน auto ไปก่อนนะฮะ อุ้ย EQ ยังไง โอ้โหจังหวะนี้โดนเข้าไปที่160 บาทครับโอ้โหถือว่าได้อยู่นะฮะเมื่อกี้ แม่ เอาเรื่อง จะอ้วนไม่เข้านะฮะอุ้ยชื่อเจ้าอุ้ยเมื่อกี้เอาเรื่องวายมาอีก12 บาทครับโอ้โห combo แบบ หนักหน่วงครับไปต่อครับเจ้าอ้วนมาครับอ้วนแล้ววาย24 บาท วายหมุนไปหมุนไป EQ ยังไงจังหวะนี้โอ้ไม่ได้อะไรนะฮะผ่านไปแล้ว10 รอบโอ้โห ไอ้หน้าปลาดุก36 บาทนะฮะเมื่อกี้ เอาเว้ยเอาเว้ย มาอีกฮะ2 บาทวายจังหวะนี้ ยังไงไม่ได้ต่อนะฮะเดี๋ยวค่อยๆหมุนไป ต้องเล่นอย่างมีสติต้องเล่นอย่างใจเย็นนะฮะวัยรุ่น เอาไว้เอาไว้SHAOLIN SOCCER ไว้มาแล้วเจแล้ววาย2 บาท เอา มา4 บาทก็ยังดีฮะ ไอ้ปากเบี้ยวมา8 บาทมา เอากันหมดฮะรู้สึกมันก็จะปากเบี้ยวทุกตัวนะฮะตัวละครในนี้ <laughs> เนี่ย16 บาท ไอ้เจ้าปลาดุก มา16 บาท ไปหมุนไปต่อนะฮะ ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงโอ้โห รูดเลยรูดเลย scatter มาแค่1เท่านั้นนะฮะ ยังไม่เคยมาเกิน2นะฮะ โอ้ วายมา8 บาทก็ยังดีฮะ ให้มันได้ทุนคืนมาบ้างนะฮะ ไปค่อยๆหมุนไป เอาวายแล้ว scatter เมื่อกี้แม่น่าเสียดายนะฮะเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อฮะ เนี่ยจะค่อยๆหมุนไป เนี่ยจะค่อยๆหมุนไปยังไงดี ยังไงดีโอ้โหไม่เข้าเลยเว้ยรูดยาวเลยเว้ย scatter มา2ครับจังหวะนี้ขาด1ครับยังไง โอ้ยน่าเสียดายนะฮะไม่ได้เฉยเลยนะวัยรุ่น โอ้ ไม่เป็นไรฮะไปกันต่อครับผม ไปกันต่อฮะ โอ้ย800แล้วตอนนี้คิวและวายมา2 บาท ไม่เข้าเลยนะฮะ ผ่านไปแล้วตอนนี้ยังไง50รอบเข้าไป โอ้โห ยังเหลือทุนอยู่746 บาทนะฮะ ถือว่า ลดลงไปสักนิดนึงยังไม่ได้กำไรนะฮะตอนนี้ เอาเว้ยเอาเว้ยมาเคแล้ววาย2 บาท เนี่ยแบบใจเย็นที่สุดแล้วตอนนี้ค่อยๆเลยค่อยๆเลย auto ไปเลยเดี๋ยวรู้จักนะฮะวัยรุ่น auto ไป auto ไป เอาจะ100 รอบแล้วแต่ยังไม่เข้าเลยฮะYK แล้วเจ้าอ้วน30 บาทครับโอ้โหเมื่อกี้นี่เพื่อน EQ มาอีก8 บาท เอาเรื่องเอาเรื่อง เพื่อน EQ ก็ได้อยู่นะเมื่อกี้ เอาหมุนเข้าไปครับหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป Y โอ้ Y ไม่ได้น่าเสียดายฮะ scatter มาแค่1ตลอดเลยนะฮะ โอ้โห หรือว่าเราต้องเปลี่ยนปรับไปเป็นหมุนมือนะฮะหรือยังไง auto วันนี้รู้สึกจะไม่ทำผลงาน ยังไงดีเหลือ500โอ้ยมาแล้ว16 บาท หรือเปล่าเมื่อกี้หรือ12 บาท มาเคมาอีก2 บาทครับผม เหลือ550ครับ ใจยังสู้ ใจยังสู้เอาเว้ยสงสัยวันนี้จะเสียซะแล้ว ดูจากทรงแล้วโอ้โห scatter มา2เมื่อกี้โอ้โหวายไม่ได้ combo ด้วย โอ้โห รูดไปยาวๆตอนนี้เหลืออยู่400 กว่าบาทครับผม เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย จะ100 รอบแล้วนะฮะ ยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ scatter มา2จังหวะนี้ขาดอีก1ครับผม ยังไงโอ้โหน่าเสียดายไม่ได้นะครับโอ้โห2 รอบแล้วนะฮะที่พลาดไป เดี๋ยวขอจิบน้ำสักทีนะวัยรุ่น scatter มา2ครับขาดอีก1ยังไงจังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าวไปครับ <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว <coughs> โอ้เสียดายว่ะเมื่อกี้ วายมา8 บาทก็ยังดี 2 บาทนะฮะโอ้โหเสียดายอ่ะเมื่อกี้ scatter 3 รอบแล้ววันนี้รู้สึกจะไม่ค่อยหมานหรือยังไง มันเป็นยังไงวัยรุ่น scatter มาอีกแล้ว2 ตัวยังไงขาดอีก1โอ้ โอ้พระเจ้ามันนี่มันอะไรกันเนี่ย Scatter ไม่เข้าเลยนะเหลืออยู่300เองตอนนี้300เอง scatter มาอีกแล้ว2ตัวยังไงครับโอ้ยเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครบจนได้ฮะ3ตัวได้การเลือกโบนัสนะฮะ เฮียขอเลือกไปที่ เอาไงดีนะ เลือกไปที่ EQ แล้วกันนะวัยรุ่นมา4รอบนะ EQ จังหวะนี้ EQ เด้งมาแบบรัวๆครับ ยังไงโอ้โหไม่ได้คอมโบสงสัยเกลือซะแล้วนะฮะตอนนี้เหลืออีก2รอบเท่านั้น EQ ครั้งสุดท้าย EQ แผงเบนเริ่มครับรางวัลก้อนโตเด้งครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยรางวัลเมกะเข้ามาครับตอนนี้ EQ ยังไง EQ ยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาไม่หยุดครับรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์แล้วตอนนี้โอ้โห แผงเบอร์เริ่มโอ้โหเป็นพัน 4,800 บาทครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้ scatter รอบเดียวถือว่าได้กำไรเลยนะฮะ มาดูเงินรางวัลรวมครับ เท่าไหร่เอ่ย 4,800 บาทนะฮะจากทุน 1,000 บาทวันนี้ โอ้โหเราได้กำไรมาโอ้โห ประมาณ 4,000 บาทเลยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆในงบทุนน้อยแบบนี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้เฮียแฟร์ด้วยแล้วพบกันใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ